สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดสู่สุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสะแพนลูกสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะเปิดภาพออกมาก็สิมาเจอกับปลาหมึกนะคะปลาทูแล้วก็หมักถั่วเนาะพี่น้องมื้อนี้เราสิมาตำหมักถั่วแล้วก็กินกับปิ้งปลาทูปิ้งปลาทูแล้วก็สิมาย่างปลาหมึกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพ่อแม่พี่น้องปลาหมึกเรือที่เรา ผัดเมื่อวานนี้หั้นแหละเนาะมื้อนี้เราก็สิมาย่างเอาเหลือหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ปลาทูสามตัวเราก็เอือบเกลือแป้งนัวน้ำตาลกระเทียมไว้แล้วเรียบร้อยปลาหมึกเราก็เอือบไว้ เอือบแต่อันแป้งนัวพี่น้องบ่ได้ใส่หยังหลายดอก อันนี้ก็หมักถั่วเราสิตำกินกับเนาะเอาล่ะพี่น้องสิลงมือเสียบปลาหมึกก่อนเด้อพี่น้องเสียบปลาหมึกแล้วก็สิเอาไปย่างใส่เตาไฟเนาะ ก่อนเราสิมาอั่นเสียบปลาหมึกเราก็สิมาปิ้งปลาทูไว้ท่าเนาะพี่น้องเอาไม้เสียบปากมันเนาะ มันจั่งบ่โยด เสียบเพื่อให้ปลาทูมันเพิ่มความแข็ง โตแข็งขึ้นพี่น้อง เวลาเราปิ้งสุกส่ำใดส่ำหนึ่งมันสิมักโยดหรือว่ามักหักกลางเนาะเราก็เอาไม้เสียบ น้ำนัวมัน มิดเกลือยังบ่ทันได้ละลายซ้ำพี่น้อง เอามาแต่ตู้เย็นเนาะหากะเอือบ มิดเกลือกับแป้งนัวยังติดอยู่ในจาน เราก็สิมาเสียบอั่น ปลาหมึกท่าเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่เป็นการเสียเวลา เราก็สิมาเสียบเนาะพี่น้อง เสียบอยู่ซานเนาะ ไฟมันยังแรงพี่น้อง เราสิเอาออกก่อนเนาะ รู้สึกว่าไฟมันยังแรงพี่น้อง ปลามันดำไปเบิดเลยเนี่ยเนาะนี่ มันดำเพราะว่าไฟมันยังแรงพี่น้อง เราสิปะให้ ไฟค่อยก่อนเราจั่งสิปิ้งใหม่เนาะ ตัวนี้ดำหมด ตัวนี้ไคแหน่ ยังบ่ทันได้ไหม้คักพี่น้อง ห่านโยดไปแล้วหนังโยดตัวนี้โอ๊ยเสียดายเด้เนาะ หนังโยดหนังเลิกหมดเลยพี่น้องเราก็สิปะไว้ก่อนเนาะไฟมันยังแรงโพด เราก็สิมาเสียบปลาหมึกท่า ปลาหมึกก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอก ใส่แต่แป้งนัว มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง อยู่เรือนอยู่ซานคือเก่า เราก็ได้สองไม้เนาะพี่น้อง ก็มีไม้สั้นไม้ยาวเนาะไม้มันบ่ส่ำกัน เสียงหมาก็กระทึกอยู่เนาะพี่น้อง เห่าคน เฮาก็สิย่างต่อเนาะพี่น้อง ไฟมันเริ่มค่อยแล้ว ตัวนี้เป็นไม้สุดท้าย พอดีเบิดปลาหมึก ไฟแฮง ตอนนี้เราก็เสียบแล้วเนาะพี่น้อง ทั้งหมดได้อยู่เจ็ดไม้ นี่เนาะเจ็ดไม้ นี่เราก็สิมาตำหมักถั่วท่าเนาะพี่น้องปลาทูเราใกล้สิสุกแล้วเนาะ นี่แหละหมักถั่วเราก็ได้เราก็สิซอยๆลงไปบัดนี้ หมักถั่วห้าหมาก กินบ่หลายดอกเนาะตำหมักถั่ว
ยัง ยัง
เอายับไปแหน่กลางมันสุกแล้วไหม้เบิดแล้ว กินแล้วก็ไปหาอาบน้ำมันหนาว ไหม้หมดแล้วปลาทู คือสิเผ็ดตำบักถั่ว เราก็สิมาปรุงเครื่องก่อนเนาะพี่น้องเราตำบักถั่วมันแตกแล้วเราก็สิใส่ผงนัวลงไปเกลือเราใส่ลงไปแล้ว น้ำปลาลงไปนิดหนึ่ง ตามสไตล์ไผมักเนาะ กับปลาแดกพี่น้องปลาร้า บ่มีหมักเล่นพี่น้องเราเลยใส่เป็นหมักนาวเนาะ หมักนาว อืม หมักนาวค่ะ ใส่สีส้ม แล้วก็ยวกยวก ชิมเบิ่งบัดนี้ อื้อหือ แซ่บ แซ่บ แซ่บมาก เห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ นี่เอากินกับ ย่างปลาหมึก เราก็สิเทใส่กระโตก เทใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง ตำหมักถั่ว มันบ่หลายเราก็ใส่ถ้วยน้อยเอา เอาออกมาโลดแพรว หยุดหยุดเอาออกใส่จานนี่เอาบ่ต้องบ่ต้องปรุงข้างข้างใส่เตา ข้างใส่เตาเลยเอา เอาใส่จาน ปลาทูใหม่ น้องแพรวเป็นคนคุม ตอนนี้ก็แล้วแหละเนาะพี่น้องตำหมักถั่วเฮาเนาะ ปลาทูก็ อุ้ยไผแห้งพี่น้อง ไหม้ดำปื้อ โอ้ เอาล่ะวันนี้เฮาก็สิไปหาอันย่างปลาหมึกต่อพี่น้อง หากันแล้วไปแล้วเนาะ สามเมนูสองเมนู นี่เฮาก็ย่างปลาหมึกต่อพี่น้อง ไผก็บัดแห้งก็แห้งบัดเดียวบัดค่อยค่อยบัดเดียวเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยลงแล้ว ค่ะเหลือสองสามเม็ดหนึ่งบัดนี้พี่น้อง กินนี่ก็แห้งแห้งแห้งเกินไป สิเอาอัน ย่างพอส่ำใดส่ำหนึ่งเราก็ย่าแหละบ่ได้เอาแห้มแห้งหรอกเนาะ แห้มแห้งก็บ่แซ่บ มันโคเกินไปนะ ตอนนี้ก็ปลาหมึกเขาก็เริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้อง แห้มแล้วเนาะนี่เนาะ เขาก็สิมาใส่จานไว้ หอมๆพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง สุกเป็นที่พอแล้วเนาะเราก็สิใส่กระโตกไว้ก่อนตอนนี้ก็เอามารวมกันแล้วเนาะพี่น้องถ้วยน้อยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ตำหมักถั่วแล้วก็ปิ้งปลาทูเนาะปลาทูก็หัวขาดไปแล้วพี่น้อง อันสะเพิ่นเพิ่นดึงกินกินนี่เนาะ แล้วก็ ย่างปลาหมึกพี่น้อง ปลาทูก็สิใหม่ๆนี่เด้อพี่น้อง ไฟมันแฮงเนาะ ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ค่ะ อันสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หมดสู่สุคนพี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจสาวแพนมาโดยตลอดเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ